อ่าครับสวัสดีครับพบกับผมท่องเที่ยวรถไฟทาง YouTube Channel นะฮะ อ่าวันนี้ผมนั่งรถด่วนพิเศษขบวนที่เจ็ดนะครับกรุงเทพเชียงใหม่แต่ผมไปลงที่เด่นชัยนะฮะ อันนี้คืออ่าบริการอ่าเสิร์ฟอาหารเที่ยงนะครับ ตอนนี้รถกำลังอ่า จอดสัญญาณที่สถานีรถไฟช่องแคนะฮะ ที่จังหวัดนครสวรรค์นะครับ ข้างๆอ่าตรงสถานีจะเป็นวัด หลวงพ่อพรหมนะฮะอ่าวัดช่องแคนะฮะ เกจิชื่อดังนะครับ นี่ต่อไปอ่าเสิร์ฟอาหารเที่ยงนะฮะ ช่องแค นะ ช่องแคนี่มีร้านอาหารนะฮะ อาหารที่รปทขึ้นชื่อฮะ กะเพราไก่นะฮะกะเพราไก่กะเพราหมูอร่อยมาก นะฮะ ถ้าจะนั่ง รถธรรมดารถเร็วอะไรพวกเนี้ย ก็จะมีข้าวกล่องนะของสถานีช่องแคนะข้าวกล่องผม เป็นข้าวกะเพราไก่กะเพราหมูไข่ดาวข้าวอะไรพวกนี้นะ นี่เดี๋ยวเราจะออกแล้วนะครับ ไปก่อนไปอาหารเที่ยงนะฮะ นี่คือเป็นอาอาหารของบริษัทปุ้มปุ้ยนะฮะ ยังไม่รู้ว่านี่เป็นเมนูอะไรนะฮะ นี่นะครับอ่าฝั่งขวานะนี่คือวัดช่องแคนะ นี่เกจิชื่อดังคือหลวงพ่อพรหมนะฮะ เนี่ยครับ เนี่ย ข้าวกับข้าวปุ้มปุ้ย ข้าวปุ้มปุ้ยนะฮะ Cooking Thai Jasmine Rice นะ ถ้าเป็นภาษาจีนก็อ่าเย่หยีไทกัว เฉียงหมี่ฟั่นนะฮะ โอ้ครับ เสิร์ฟน้ำเปล่านะครับ อันนี้เป็นอ่า ปลาแมคคาเรลนะฮะ ปลาแมคคาเรล ทอดราดพริกนะครับ นะปลาแมคเคอเรลซอสเทริยากินะฮะ ถ้าเป็นภาษาญี่ปุ่นก็ต้องเรียกยากิโตรินะฮะอันนี้ก็พิมพ์ผิดนะ ครับเดี๋ยวมาเปิดดูหน้าตาอาหารนะครับ ครับอันนี้คืออาหารเที่ยงนะ อันนี้อ่า เป็นอ่าปลาแมคเคอเรลนะเป็นอ่าซอสยากิโตรินะ ก็หน้าตาน่ากินนะใช้ได้ อันนี้เป็นแมคเคอเรลราดพริกนะ วันนี้เป็นเมนูปลาทั้งคู่นะข้าวข้าวสวย ต่อไปขอตักครับ เรียนว่าปลากระชอกนี่ผมอยู่ตู้ท้ายฮะขออภัยด้วย เดี๋ยวก็รีวิวเสร็จจะได้กินเต็มที่นะ อืม อ๋อใช้ได้ครับ
Alleen jij.
ปลาแมคเคอเรล อันนี้ปลาแมคเคอเรลราดพริกนะฮะ อร่อยครับใช้ได้ ไม่ค่อยเผ็ดออกหวานๆคือ อ่าชาวต่างชาติพวกเราทานได้นะ ไม่ค่อยเผ็ดหวาน ดีครับ ครับเดี๋ยวต่อไปผมขอลาอาหารก่อนนะครับ คลิปต่อไปไปทำอะไรไปที่ไหนอย่าลืมกดติดตามคลิปท่องเที่ยวรถไฟทาง YouTube Channel อย่าลืมกด Subscribe มานะครับ